สมาคมศิลป์ภูเก็ต วรรณกรรมล้ำเลิศประเสริฐศิลป์ ภูเก็ตถิ่นฟูเฟื่องรุ่งเรืองศรี สมญานามเกาะสวรรค์อันรุจี หอศิลป์นี้สุขล้นด้วยมนตรา อรรถรสบทประพันธ์วันพิทักษ์ ประสานรักวรรณกรรมล้ำคุณค่า ศิลป์ภูเก็ตเสกสรรภูมิปัญญา เทิดศรัทธาผูกพันนิรันดร สมาคมศิลป์ภูเก็ตมุกเม็ดสวย โดดเด่นด้วยอัญชลีศรีสมร ผู้ก่อตั้งรวมศิลปินนาคร รุ่งขจรทรัพย์สินสร้างทางปัญญา งามโครงฉันกับกลอนอักษรศิลป์ เพื่อท้องถิ่นทำรงทรงคุณค่า เด่นเลิศลอยร้อยรักอักษรา จินตนาอรรถรสบทกวี ทุกงานเขียนแบบอย่างศิลป์สร้างสรรค์ นักประพันธ์เรื่องสั้นยาวดาวรุ่งศรี นักเรียนนักศึกษาน่ายินดี ร่วมเวทียอดศิลปินไทย วรรณกรรมอนุรักษ์ประจักษ์ถิ่น ณ หอศิลป์เลิศล้ำนำสมัย เยาวชนร่วมทางอย่างภูมิใจ รุ่นก่อใหม่นฤมิตจิตรกรรม ร้อยเรียงคำอักษราภาษาศัพท์ เพียงสดับภาษาถิ่นยินชื่นช่ำ มันจงงานจารึกบันทึกจำ ไม่สูญคำเก่าแก่แต่โบราณ สมาคมศิลป์ภูเก็ตมุกเม็ดเลิศ สุดประเสริฐก่อตั้งหวังสืบสาน ศิลปินทุกแขนงแหล่งบันดาล ปณิธานศิลปินร่วมยินดี ณรงค์ชื่อนิรันดร์ฝ่าฟันฝาก สู้งานยากบากบั่นมาสมหน้าที่ ประสานรักสายใหญ่เปี่ยมไมตรี ผลงานมีราบรื่น ชื่นนิรันดร์ สุธรรม กิจไพบูลย์ทวี ร้อยกรองและเสียงภาษาไทย สวัสดีครับ สมาคมศิลป์ภูเก็ต วรรณกรรมล้ำเลิศประเสริฐศิลป์ ภูเก็ตถิ่นฟูเฟื่องรุ่งเรืองศรี สมญานามเกาะสวรรค์อันรุจี หอศิลป์นี้สุขล้นด้วยมนตรา อรรถรสบทประพันธ์วันพิทักษ์ ประสานรักวรรณกรรมล้ำคุณค่า ศิลป์ภูเก็ตเสกสรรภูมิปัญญา เทิดศรัทธาผูกพันนิรันดร สมาคมศิลป์ภูเก็ตมุกเม็ดสวย โดดเด่นด้วยอัญชลีศรีสมร ผู้ก่อตั้งรวมศิลปินนาคร รุ่งขจรทรัพย์สินสร้างทางปัญญา งามโครงฉันกับกลอนอักษรศิลป์ เพื่อท้องถิ่นธำรงทรงคุณค่า เด่นเลิศลอยร้อยรักอักษรา จินตนาอรรถรสบทกวี ทุกงานเขียนแบบอย่างศิลป์สร้างสรรค์ นักประพันธ์เรื่องสั้นยาวดาวรุ่งศรี นักเรียนนักศึกษาน่ายินดี ร่วมเวทียอดศิลปินไทย วรรณกรรมอนุรักษ์ประจักษ์ถิ่น ณ หอศิลป์เลิศล้ำนำสมัย เยาวชนร่วมทางอย่างภูมิใจ รุ่นก่อใหม่นฤมิตจิตรกรรม ร้อยเรียงคำอักษราภาษาศัพท์ เพียงสดับภาษาถิ่นยินชื่นช่ำ มันจงงานจารึกบันทึกจำ ไม่สูญคำเก่าแก่แต่โบราณ สมาคมศิลป์ภูเก็ตมุกเม็ดเลิศ สุดประเสริฐก่อตั้งหวังสืบสาน ศิลปินทุกแขนงแหล่งบันดาล